ผลการสรุปคือบอกว่าไม่มีตำรวจกลับคำให้การ แต่ความผิดตกไปอยู่ที่พนักงานสอบสวน ที่ผิดพลาดก็คือ copy paste ลง คือ ผมไม่รู้จะใช้คำไหนแต่เป็นเรื่องผิดพลาดโง่ๆเป็นการโยนความผิดพลาดให้พนักงานสอบสวน ซึ่งเข้าใจว่าพนักงานสอบสวนท่านนี้เสียชีวิตแล้ว ตอนนี้ถ้าอยู่ในเวทีมวยนะครับ กรรมการพูดอย่างนี้ผมว่าถูกโห คุณถูกโหแน่ ถูกโหไม่พอตอนนี้ใครมีรองเท้าใครมีอะไรอยู่โยนขึ้นเวทีนะ กรรมการตัดสินได้แบบนี้มันค้านสายตาประชาชนอธิบายให้เห็นภาพอย่างนี้ว่าเวลาเราไปให้การกับพนักงานสอบสวนเนี่ยเอาผมสวมบทบาทตัวเองเป็นผู้กองอาร์มเลย ผู้กองอาร์มผมจะไปให้การกับพนักงานสอบสวนเป็นสารวัตรแดงแล้วกัน เวลาเราจะไปให้การกับพนักงานสอบสวน ผมก็จะต้องเล่าว่าจากการมีสายข่าวของผมสืบทราบว่ามีการเปิดเว็บพนันชื่อ จิมิขาวจังสมมุตินะชื่อสมมติจิมิขาวจังมีเจ้าของเป็นนายขาวนายดำ แล้วก็นายชอช้าง นายขาวทำหน้าที่เป็นแอดมินนายดำทำหน้าที่เก็บเงินนายชอช้างผมก็ต้องเล่าไปทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วถ้ามันมีท่อนไหนที่ผิดพลาดที่เราจะเรียกว่าเป็น human error ก็คือพิมพ์ผิด มันเป็นไปได้ อย่างเช่นว่าผมเล่ามาทั้งหมดแล้วว่าพฤติการมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายผมบอกว่า แต่เมื่อพิจารณาแล้วชอช้างไม่คือจะบอกว่าชอช้างอ่ะเป็นเจ้าของเว็บ แต่ว่าพิมพ์ผิดไงชอช้างไม่เป็นเจ้าของเว็บพนันไม่มีความเกี่ยวข้อง เนื้อหามันก็จะต้องขัดกันเอง คุณเข้าใจไหม human error เป็นไปได้ แต่การ human error เนี่ย มันฟังแล้วมันก็ต้องแย้งในตัว ว่าเอามึงเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมึงจะเข้าหมดแล้วทั้ง3คนพอท่อนสุดท้ายมึงบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง แล้วพอปริ้นมาไอ้คนที่ให้การก็ต้องลงนาม ถ้าบอกว่าตอนลงนามมึงไม่อ่านเลยเนี่ยมึงก็บกพร่องในหน้าที่อยู่แล้วมึงจะเซ็นอะไรมึงไม่อ่านไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วสำนวนการสอบสวนเสร็จจากพนักงานสอบสวนต้องให้รองผู้กำกับสอบสวนเซ็น ต่อไปที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนคือผู้กำกับสถานีเซ็น 2-3 คนไม่อ่านเหรอว่าเนื้อเรื่องมันขัดกันเองสรุปแล้วมึงให้การยังไงวะ มึงบอกว่าเกี่ยวข้องพอตอนหลังมึงบอกว่าไม่เกี่ยวข้องไอ้ท่อนพวกนี้ ผมว่ามันฟังไม่ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับคดีนี้จำไม่ได้นะว่าพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องทั้ง3คนหรือไม่แต่พนักงานอัยการสั่งฟ้องแค่2ไม่สั่งฟ้องชอ ประเด็นคือหลังจากไม่สั่งฟ้องชอเนี่ยมันต้องตีกลับมาที่ตำรวจ ไอ้ท่อนนี้ก็คือการตรวจทานสำนวนแล้ว อัยการเขาต้องระบุสาเหตุที่ไม่สั่งฟ้องชอเพราะฉะนั้นตำรวจต้องมาตรวจทานและถ้าอัยการบอกว่าที่ไม่สั่งฟ้องชอเพราะคำให้การมึงบอกว่าชอไม่เกี่ยว ตำรวจก็ต้องมาดูว่าโอเค ไอ้สรุปว่าชอไม่เกี่ยวจริงไหมว่าไอ้ผู้กองอาร์มมึงสรุปว่า มึงบอกว่าชอเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเนี่ยเพราะให้คำให้การมึงขัดกันเอง ไอ้ท่อนนี้ครับเป็นท่อนที่ตรวจทาน เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผมในผู้กองอาร์มเนี่ยผมให้การแล้วมันผิดพลาดเนี่ยก็ต้องเรียกมาให้กลับคำให้การเพื่อแจ้งต่อพนักงานอัยการว่ามันเป็นกรณี human error มันผิดพลาดทางเทคนิค แต่ว่าจริงๆไอ้ชอช้างมันเกี่ยวให้คุณสั่งฟ้อง แต่ไม่มีเรื่องนี้เกิดปี 65 นะครับ 3 ปีแล้วไอ้คนที่มันบอกว่าให้การไปไม่ตรงกับข้อเท็จจริงมึงมาแก้ไขไหม มึงมาเถียงกับพนักงานสอบสวนไหมว่าเฮ้ยพนักงานสอบสวนมึงพิมพ์อย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยกูบอกว่าเกี่ยวข้องมึงบอกว่าไม่เกี่ยวข้องได้ยังไง ผมว่าแม่งฟังไม่ได้เลยเรื่องนี้ไอ้คุณออกผลสอบมาอย่างนี้เหมือนคุณดูถูกสติปัญญาประชาชน ผมไม่รู้นะแต่ผมมีสิทธิ์ไม่เชื่อ ผลการสอบครั้งนี้ผมมีสิทธิ์ไม่เชื่อ คือเรื่องนี้คุณยอมรับแล้วว่ามีความผิดพลาดในตำรวจ แต่คุณจะเปลี่ยนความผิดพลาดจากคนที่เปลี่ยนคำให้การ ซึ่งอาจจะสาวไปถึงตัวใหญ่ กลับมาโยนให้ทุกอย่างให้คนตาย คุณถามว่าคนแม่งจะเชื่อ ผมคนหนึ่งไม่เชื่อนี่ครับ คนหมดศรัทธาเพราะกระบวนการมันทำอย่างนี้